นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ลงทะเบียนกับทาง โรงแรมนะคะ จะมีพี่พนักงานเป็นพี่พยาบาลนะคะ ใส่ชุด PPE มารับเรา แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องของเรานะคะ เราจะได้เป็นชั้น 16 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเย็น แล้วก็ยา แล้วเราก็พกของกินจากบ้านมาด้วย ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก่อนก็เข้ามาอยู่ในห้องที่เขาจัดให้แล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เฮ้ย หันกลับด้านมานะคะ ก็จะเป็นโซนของการต้มน้ำนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเล็กนะคะ ให้เราใส่ของกินของเรานะคะ เผื่อว่าเราซื้ออะไรมากินเนาะเดินถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นทีวีนะคะ โต๊ะอ่านหนังสือที่วางของนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ เป็นเตียง3ฟุตต่อกัน2อันนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลย นอนคนเดียวต้องเหงาแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราต้องกักตัว 8 วัน 7 คืนนะคะ กวาดพกอะไรกันมาบ้างนะเรามา unbox ของเราเลยนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าใส่ชิลๆเลยนะ 8 วันนะคะกระเป๋าก่อนนะคะก็จะพกสเปรย์แอลกอฮอล์มานะคะเพื่อเอาไว้ฉีดพ่นอะไรต่างๆนะคะเราก็จะมีแว่นสายตานะคะของกวาดนะคะแล้วแมสต่างๆนะคะ ที่เอามาเผื่ออุปกรณ์อาบน้ำนะคะ ในนี้ก็จะมีพวกแบบครีมอาบน้ำยาสระผมอะไรใด ๆ คือเอามาเหมือนย้ายบ้านเลยนะคะแล้วก็จะมีถุงยานะคะ หมอเคสลดความให้กินนะคะเนี่ยค่ะ working woman ตัวจริงกระเป๋าทำงานนะคะ ก็พกมาค่ะก่อนก็มีนี่นะคะ Simple Food นะคะ จากพี่แยมนะคะ ส่งมาให้ประมาณ 3 วันที่แล้ว ชีวิตก่อนเป็นคนสู้ชีวิตนะคะ แต่โดนชีวิตสู้กลับตลอดเลยค่ะ สู้กับแรงมาก สิ่งที่กวาดขาดไม่ได้เลยที่กวาดพกมานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จากร้านปิงทะเลดอง ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำแบรนด์ใหม่นะ ชื่อเดลาดองแซลมอนนะคะ เป็นส่วนราวท้องนะคะเขาแล่มาให้เราอย่างดีเลยนะคะ แปะแผ่นซับน้ำมันนะคะ ของแซลมอนมาให้อย่างดีเดี๋ยวเราก็จะแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ บอกว่ามี2กล่องนะคะ ดูดิโคตรแน่นเลยสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเซตยานะคะ ที่พี่พยาบาลเขาให้เรามานะคะ ก็เป็นรักษาตามอาการนะคะ อันนี้ก็จะเป็น quarantine day 1 ของกวาดนะคะ ข้าวเย็นนะคะ ก็จะเป็นเดลาดอง by ปิงทะเลดองนะคะ แซลมอนกับข้าวจากโรงพยาบาลนะคะมีข้าวผัด รสชาติคนป่วย <laughs> โอ้ยท้องแซลมอนเด้อ Good morning นะคะ พี่พยาบาลมาวัดไข้นะคะ แล้วก็วัดค่าเลือดที่นิ้วนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มมานะคะ รวมถึงน้ำแล้วก็ทิชชู่ของพี่ๆเราฝากมาให้นะคะ ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปเปิดดูกันนะคะว่าเขาให้อะไรเรามากิน มีน้ำเกลือแร่ด้วย มีน้ำซุป เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร นี่ก็จะเป็นต้มจืดฟักนะคะ โอ้ยส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาน่ากินมากเลย น้ำจุ๊บอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวมื้อเย็นของวันที่2กันนะคะ มีแกงอะไรด้วย ที่ตรวจ ATK ไปก็คือมันไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าไปตรวจ PCR แล้วมันขึ้นอะมันเจอแต่ ATK ตรวจไงก็ไม่เจอเนาะเรามาดูข้าวกันเลย น่าจะเป็นแกงอะไรสักอย่าง แล้วก็กะเพราหมูสับ กุนเชียง Morning เช้าวันที่3นะคะ รู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ได้แก้วมานะคะพี่กิ๊ฟฝากแก้วมาให้ก็เลยจะต้มน้ำร้อนกินนะคะ อาหารเช้าของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็จะมีแกง ดูสิแกงอะไร แกงอ่อมนะคะ หมูยอนะคะกับน่าจะเป็นหมูกระเทียมนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกินยากันต่อเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็มื้อเย็นของวันที่3นะคะก็ได้ยามากินเพิ่มนะคะ เพราะว่ารู้สึกเจ็บคอมากๆเลย อาหารนะคะวันนี้เย็นนี้น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรนะ ผัดอะไรไม่รู้อ่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยอยู่ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ Morning นะคะ วันนี้ก็ได้เป็นข้าวต้มมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะก็คือพี่สาวซื้อยาอมมาให้เพิ่มนะคะ แล้วก็ทำคั้นน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำมะนาวก็คือจะอยู่ในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามื้อเที่ยงของวันนี้จะเป็นอะไร กุนเชียงอีกแล้ว ค่ะหลังจากที่กวาดได้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ก็รู้สึกคอดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวนะคะ แล้วก็กินยาเต็มไปด้วยยาไปหมดเลย นี่นะคะก็เหมือนจะเป็นต้มจืดเดี๋ยวแอบดูก่อนว้าวอันนี้จะเป็นต้มจืดฟัก มื้อนั้นต้มจืดฟักอร่อย อันนี้ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ เป็นลูกชิ้นกับหน่อไม้นะคะ ค่ะเย็นนี้ก็หลับนะคะ แล้วก็เพิ่งตื่น เดี๋ยวหาแว่นแป๊บนึงเรามองอะไรไม่เห็นเลย พี่เราก็ฝากน้ำไว้ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเอาไปเอาน้ำก่อนข้าวเย็นของเรา
มันคืออะไรนะ
ถ้วยซุปนะคะ น่าจะเป็น ต้มจับฉ่าย นี่ต้มจับฉ่ายจริงๆด้วย ก็แต่ชอบกินต้มจับฉ่าย ส่วนในกล่องนะคะก็จะมีอะไรอ่ะ เหมือนเป็นยำๆกับหมูยอ ตอนนี้ร่างกายก็เหมือนค่อยๆ recover ขึ้นมาแล้ว แล้วก็คอก็เจ็บน้อยลงนะคะ เพราะว่าได้เป็นแบบน้ำผึ้งมะนาวจากพี่สาวนะคะ ช่วยได้เยอะมาก แล้วก็อมยานะคะ จิบน้ำอุ่น ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก่อนขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็มื้อเช้าวันนี้ของเรานะคะ กินโจ๊กทุกเช้าเลย แต่ว่ามันก็ดีนะ อุ่นๆคอนะคะ เขาก็จะให้ซีอิ๊วมาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเทกินกันเลยนะคะ ค่ะก็ต้มน้ำร้อนจิบๆไปนะคะ แล้วก็คิดว่าตอนนี้ข้าวเที่ยงน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวเราออกไปดูกัน นี่มีเกลือแร่อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี นิดนึง จะเป็นแกงส้มนะคะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ตั้งแต่ไม่สบายมานี่คือกินของเปรี้ยวกินของเผ็ดและเจ็บคอมาก ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนหมูกระเทียมหรือไก่กระเทียมนะคะ แล้วก็ผัดผักนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวเราออกไปเอาข้าวเย็นของวันนี้กันนะคะ อะไรเอ่ย ข้าวเย็นของวันนี้นะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นต้มจืดนะ เดี๋ยวลองดูสิ ต้มจืดเต้าหู้ผักกาดนะคะ อันนี้เราก็ชอบกิน ส่วนในนี้จะเป็นผัดน่าจะปลาแล้วก็ผัดผักนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย Morning ค่ะ วันนี้ก็ตื่นสายนะคะ นี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้ว แต่ว่าเพิ่งกินข้าวเช้าได้มาเป็นข้าวต้มเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกินยากันก่อนนะ วันนี้กดก็ตัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ เพิ่งจะมีแรงลุกมาตัดคลิป เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกลางวันนะคะ แล้วมาเปิดดูกันเลยว่า ข้าวกลางวันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มาที่ถ้วยนะคะ ก็จะเป็น ต้มจืดฟักน่องไก่นะคะ ที่เราชอบกิน ดีใจจังมีน่องไก่ด้วย ข้าวกล่องนะคะ ก็จะมีหมูยอหรือว่าไก่ยอเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนผัดพริกถั่วอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวก่อนนะ ได้เวลามื้อเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูกัน ข้าวกับอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันเลย มุมจากห้องที่กวาดอยู่นะคะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ด้วย อยู่ในห้องนานๆก็เริ่มแบบเบื่อๆ มาดูกันว่ามันคือแกงอะไร โชคดีที่คอกวาดอะดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่งั้นกวาดกินพวกแบบแกงๆเผ็ดๆนะ แสบคอมาก วันนี้ได้เป็นข้าวผัดค่ะ กุนเชียง นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วหลังจากที่ลิ้นเราพอจะรับรสชาติได้บ้างแล้วนะคะ เราก็สั่งปูโรตีชาชักนะคะ มากิน Morning ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ ที่กว่าจะกลับไปทำงานแล้วนะ ยังโชคดีนะคะ ที่ work from home อยู่เดี๋ยวเราออกไปเอาข้าวกันเลย นี่ก็เหลือยาอยู่2ตัวนะคะ เป็นยาที่พี่หมอเพิ่งสั่งให้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยอะมันเป็นเหมือนแบบฆ่าเชื้อข้างในอะค่ะ เราก็จะออกไปเอามื้อเที่ยงของเรากันแล้วนะคะ จะเป็นมื้อเที่ยงวันสุดท้ายของเราแล้วดูซิมีอะไรกิน อะไรนะ ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นของโปรดของเรานะ เพราะว่ามันคือต้มจืดผักกาดขาวเด้อหมูสับ อันนี้จะเป็นเหมือนไก่ซีอิ๊วหวานนะคะ กับผัดผัก เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ แล้วก็จะได้ทำงานต่อกันเลย ค่ะ แล้วเนื่องจากเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาการอะไรอะนะคะ มันก็อยากกินของแบบข้างนอกแล้วอะก็เลยสั่งนี่มาเลยจ้า ปิ้งทะเลดอง เห็นไหมอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเอาไปเอาก่อน นางแถมน้ำดองให้ด้วยนะคะ แล้วก็สาหร่าย เลิศมาก นี่นะคะ เขาก็แถมสาหร่ายให้เรานะคะ อันนี้ แล้วก็มีน้ำดองนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดองให้เราด้วย เส้นสปริงดองนะคะ มื้อเย็นวันสุดท้ายมันก็ต้องพิเศษแบบนี้แหละ นี่หน้าตาวุ้นเส้นสปริงดองจากร้านปิ้งทะเลดองนะคะ นี่วุ้นเส้นมันก็จะดึงๆแบบนี้ แล้วก็จะมีกุ้งดองที่หมกๆมาด้วยนะ เอาสิ